หนูอยากกินมะพร้าวลูกที่น้ำหวานๆแล้วก็เนื้อค่อนข้างจะอ่อนไปหาให้หนูได้ไหม เน้นของกินถูกแล้ว ทำไมถึงเลี้ยงกระต่าย เพราะว่าชอบค่ะ เลี้ยงตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ กระต่ายหลายตัวแล้ว แล้วก็เสียชีวิตดับจิตไปเรียบร้อยแล้ว จนมาเจอยายพะโล้รู้สึกว่าแบบ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ชีวิตดาวมากๆ ก็เลยอยากหาอะไรที่มันฮีลใจเราได้อะไรเงี้ย แล้วเราก็ ไปเที่ยวก็ไม่ช่วย ทำอะไรก็ไม่ช่วย จนรู้สึกว่า เลื่อนเฟซอยู่ แล้วก็ฟาร์มกระต่ายอันเนี้ยเด้งขึ้นมา ก็เลยกดเข้าไปดู ตอนแรกมันมีล็อตแรกที่เราเห็นแล้วเราแบบยังลังเล สรุป พอล็อตที่2คลอดออกมาเนี่ย เราก็เลยไปดูอีกรอบนึง แล้วก็เห็นไอ้พะโล้นี่แหละ รู้สึกว่า เอ้ย มันน่ารักอ่ะ มัน อยากดูแลมันอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจซื้อ แล้วด้วยบวกกับความที่เราเป็นคนที่ไม่ชอบสัตว์ที่มันมีเสียงดังอ่ะ เหมือนแมวมันยังแบบเมียวเมียวเมียว ยังเมียวเมียวใช่ไหมหมาก็ยังเห่าอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าแบบ คือไอ้พะโล้อ่ะมันอยู่ด้วยแล้วมันสบายใจ มันอยู่ด้วยแล้วมันทำแต่ความสุขให้ ถึงมันจะดื้อบ้างนะ แต่ก็เข้าใจได้วัยกำลังโตเนาะ พอมีพะโล้มาก็รู้สึกว่า ไม่ว่าวันนั้นจะเป็นวันที่แย่แค่ไหน จะเป็นวันที่ออกไปเจอ เป็นวันที่ออกไปเจออะไรไม่ดีแค่ไหนอะกลับมาเจอพะโล้คือแบบแค่ได้กอดมันแค่อะไรอย่างเงี้ย เรามีความสุขแล้ว เราแฮปปี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ทำงานมาต้องไปจ่ายค่าฝากพะโล้แพงๆอะไม่เคยบ่นไม่อะไรเลย เต็มใจ อาหารพะโล้อะเมื่อก่อน จะให้เป็นอาหารเด็กใช่ไหมอาหารกระต่ายเด็กอะ มันกินแล้วมันเหมือนมันไม่มีความสุขมั้งไม่รู้สิ เหมือนเราอยากให้แต่สิ่งดีๆกับนางอะ พะโล้มีแฟนยังพะโล้มีพี่หมีค่ะทุกคนพี่หมีก็คือรักนางรักพี่หมีมากกว่าแม่ค่ะ พะโล้เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวเมียทำหมันหรือยัง รอเขาอยู่ค่ะ รอพี่เขาอยู่ ต้องเอาน้องอ่ะไปตรวจก่อนว่าสามารถทำได้ไหม เพราะว่า กระต่ายเนี่ย พอมันเกิน3ปีอ่ะ มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงที่จะดมยา เพราะบางตัวคือถ้าร่างกายไม่ปกติ สามารถหลับตุยไปได้เลย กัดสายไฟไหม โอ้โห สายชาร์จนี่คือกี่ตัวแล้วคะเนี่ย กี่อันแล้วสายชาร์จเนี่ย พี่ชมปีน <laughs> พี่ชมปีนต้นมะพร้าว รักแม่พะโล้ขอบคุณนะคะ ใครตั้งชื่อให้ตั้งเองพะโล้เป็นสัตว์ตัวแรกที่ซื้อเองดูแลเองทำทุกอย่างเองหมดเลย เหมือนลูกคนหนึ่ง ชอบกินพะโล้ค่ะ ก็เลยต้องชื่อว่าพะโล้จริงๆไม่ใช่ว่าไม่ชอบแมวหรือไม่ชอบหมานะ ชอบแต่ว่ารู้สึกว่ามันเลี้ยงลำบากเหมือนถ้าซื้อหมาอย่างเงี้ย เอาเข้าคอนโดก็ไม่ได้ แมวก็ไม่ได้มันมีเสียง อึเหม็นมาก ก็เลยแบบ เรายังไม่ได้เขาเรียกว่าเราไม่ได้อินกับแมวกับหมาขนาดนั้น แต่พอเป็นไอ้พะโล้หรือเป็นกระต่ายอะเรารู้สึกว่าแบบ มันน่าทะนุถนอมอะแม้ว่าฉันจะเล่นกับมันแรงก็ตาม แต่มันก็คงเข้าใจแหละว่าฉันรักมัน รับเป็นแฟนพะโล้ได้ไหม <laughs> พะโล้เป็นกระต่ายค่ะทุกคน เราชอบเกี๊ยวไหม ชอบกินนะ เกี๊ยวซ่าอร่อย พะโล้น่ากิน ทุกคนเลิกกินลูกฉันได้ละ ต้องมีอีกตัวชื่อหมูฮ้อง เคยคิดจะมีค่ะชื่อหมูฮ้อง เมื่อก่อนเคยเลี้ยงแฮมสเตอร์3ตัว ตัวแรกชื่อหมูแดง ตัวที่2ชื่อหมูหวาน ตัวที่3ชื่อหมูกรอบ อันนี้ก็เลยชื่อหมูพะโล้ไง อีกอันนี้จะเป็นหมูฮ้อง เดี๋ยวรอก่อนว่าจะเป็นหมาหรืออะไร ถ้ามีบ้านทุกอย่างพร้อมเนี่ยจะมีคอกี้นะ แต่มันยังเร็วไปทุกคนเราโฟกัสกับปัจจุบันก่อน เกี๊ยวหาแม่อยู่ เกี๊ยวเป็นอะไร เกี๊ยวเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย พี่ชาไม่ลองไลฟ์ใน TikTok เชื่อว่าคนใน IG น่าจะคิดถึงชาลอตมากกว่า ทำปากแบบพะโล้ตอนกินให้ดูหน่อย พะโล้เกือบจะได้ชื่อหมูฮองละ แต่มันเรียกยาก อ๋อ แล้วก็ฝากนะคะ พูดหลายรอบมาก แต่ว่าก็ยังมีคนไม่ฟังก็คือ มีคนทักมาถามว่าพี่ซื้อกระต่ายที่ไหน อยากเลี้ยงกระต่าย นี่หนูไปซื้อกระต่ายมานู่นนี่นั่น เพราะเห็นว่าพี่เลี้ยง เห็นว่าชาลอตเลี้ยง ชาลอตก็เลยแบบ ถ้าเลี้ยงด้วยความตั้งใจอาจจะไม่ว่าเลย แต่ว่าอย่าซื้อเพราะว่าเห็นชาลอตซื้อ อย่าเห็นเขาเป็นแค่สัตว์ ให้มองเขาเป็นคนในครอบครัวทุกคน ให้มองเขาว่าเขาเป็นคนก็ได้ค่ะ แบบเราอยากให้อะไรดีกับเขา คือถ้าซื้อเขามาแล้วปล่อยเขาแบบ ไม่ดูแลเขาอะ อย่าซื้อดีกว่า ใน TikTok ก็อยากไลฟ์นะ แต่ว่าเดี๋ยว ไม่รู้สิ มันอ่านเมนต์ไม่ค่อยทันอะ เหมือนไม่ได้คุยกับทุกคนอะ เหมือนนั่งคุยคนเดียวอะ ใน IG มันยังได้แบบเนี่ย พอเห็นคอมเมนต์มันขึ้นช้าๆ มันยังได้อ่านได้แบบได้คุยด้วย จะร้องไห้ร้องทำไมอะ ชาเหมือนพะโล้แล้ว สังเกตสิทุกครั้งที่พูดถึงพะโล้อะ ชาจะมีความสุขมาก พอพูดถึงพะโล้ชาจะแบบ ไม่เครียด แววตาไม่กดดัน ไม่อะไรเลย คือแบบปล่อยใจเลย ดูผมช็อก คนสวยเรียนจบแล้วใช่ TikTok มันไม่เตือนใช่ปะ แต่ในนี้มันยังเตือนอยู่นะ ใน IG อ่ะ ใน TikTok แทบไม่เห็นหน้าคนไลฟ์ พอเขาส่งของขวัญมาใช่ไหมล่ะ ชาจะมีความสุขมากตอนพูดถึงพะโล้และของกิน ขอให้เป็นกะเพรา ขอให้เป็นกะเพรา ดูเถิด โอ้ย อะไรอะคะเนี่ย ขอบคุณค่ะ ทุกคน ทุกคนโอมากาเสะ ทุกคน โอมากาเสะ จริงจังวะเนี่ย โอ้โห ก็คือยังไง กินไม่ได้เพราะต้องรอพี่ฟ้าก่อน รอได้ค่ะ ไม่เป็นไร